หาค่าตัวแปรจากทศนิยมไม่รู้จบแบบซ้ำทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหอันนี้เป็นลักษณะของ การแก้สมการเศษส่วน แล้วก็หาตัวแปรที่เป็น a นะครับตัวนี้ แล้วก็ค่อยมาหา n อีกที่นะครับ วิธีการนะครับก็เราจะต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่เรารู้ก่อนนะครับก็คือตัวนี้ ความหมายของทศนิยม 0.3 a ซ้ำ8 18 ซ้ำเนี่ยความหมายก็คือ มันก็จะเป็นอะไรฮะ 0.3 a 18 a 18มันมี a 18ซ้ำกันตลอดนะฮะนี่คือทศนิยมแบบซ้ำนะครับแบบไม่รู้จบด้วยนะครับ มันซ้ำมาเป็นอะไรครับว่า ซ้ำมาทีละ3อันแล้วนะความหมายก็คือซ้ำที่ a ซ้ำที่1และก็ซ้ำที่อะไรครับ8ด้วยนะครับโอเคนะซ้ำ3ตัวนี้ วิธีการเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนซะนะครับก็เอาทั้งหมดตัวเลขที่อยู่หลังทศนิยมตั้ง 3a 18 ตั้ง แล้วลบกับตัวเลขที่ไม่มีจุดข้างบนที่ไม่มีจุดซ้ำนะครับก็คือเลข3นะหารด้วยอันนี้มันมีจุดอะไรฮะจุดซ้ำ2เสมือนว่ามีจุดซ้ำ3แหละก็แทนด้วย9 9 9เลข3ไม่มีจุดนะฮะก็ให้เป็นเลข0ไป จับลบกันนะฮะอันนี้ 3,000 กว่าๆลบกับ3,000 a เป็นหลักร้อยนะฮะ18ใช่ไหม18ลบกับ3มันเลย15เหลือเป็น 3a 1 5หารด้วย9990นะครับตรงนี้ เขียนมาเลยครับก็ได้6 6 6นะ n หารด้วย6 6 666นะครับ ตัวนี้จัดการคูณไขว้ไปเลยก็ได้คูณไขว้นะครับจากหารย้ายไปคูณนะครับก็สามารถหาค่า n ได้ก็คือ 3a 1 5หาร9990 990นะครับคูณกับ6 6 6นะฮะ ตัดทอนยังไงนะฮะ เราจะตัดทอนโดยใช้หารด้วยอะไรครับหารด้วย333นั่นเองนะครับหารทั้ง2ตัวนี้นะ หารทั้ง2ตัวนี้เอา300เอา6 6 6หารด้วย333ก็จะกลายเป็นเลข2เอา3เอา9 9หารด้วย333ก็ตอบเลข3เติมไปเป็น0 30เอา2ตัดอีกที2 1 2 15งั้นสรุปนะ n ตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ 3a 1 5คูณกับ1ส่วน15นั่นเองหรือพูดง่ายหารด้วย15แหละนะครับ เฮ้ย เราจะหาค่า a ยังไง เราจะหาค่า a ยังไงนะฮะจาก 3,000 กว่าๆเนี่ยมาหารด้วย15นะครับ การหารด้วย15เนี่ยก็คือมันจะต้องหารด้วยอะไรครับหารด้วย15ลงตัวก็แปลว่าหาร3ลงตัวก็ได้ หรือหาร 5 ลงตัวและหาร 5 ลงตัวด้วยนะฮะ ตัวนี้หาร 15 หรือเอาพูดง่ายๆครับเอาคิดง่ายๆเอาเลข3มากันง่ายๆสุดเลยนะครับ A ตัวนี้มีโอกาสนะครับที่จะหาร 3 ลงตัว หาร 3 ลงตัวนี้นะ A มันจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับก็คือ A อาจจะเป็นเลข 3 ก็ได้ หรือจะเป็น 6 ก็ได้หรือจะเป็น 9 ก็ได้นี่คือเลขโดดที่น่าจับตามองนะครับเดี๋ยวเราลองดูครับว่า หารแล้วได้เท่าไหร่นะครับ เช่นตัวอย่างครับถ้าเอา 3,000 แทนค่า A เป็น 3 นะ 3 1 5 หารด้วย 15 ลงตัวไหมนะต้องลงตัวก็ได้ค่า n ออกมาเลยนะครับ เราหาตัวที่มันมากที่สุดของ n นะครับออกมาเช่น อันนี้เอา 15 ไปหาร 15 อะไร 15 2 เป็น 30นะลบกันเหลือเศษ 3 เติม 1 ลงมานะครับ 15 อะไร 15 2 ก็เป็น 30นะเหลือเศษ 1 เติม 5 ลงมานะครับ 15 อะไร 15 1 นั้นค่า n ตัวนี้ตอบ 221 นั่นเองอันดับแรกนะฮะ ลองดูต่อมาครับเราจะต้องเติม a เป็นอะไรครับเป็น 6 ไปก็เป็น 3 6 1 5 หารด้วย 15สินะครับ15อะไร15 2 ก็เป็น 30 เหมือนเดิม ลบกันเหลือเศษ 6 15อะไร15 4 เป็น 60นะฮะลบกันเหลือเศษ 1 เติม 15 เติม 5 ลงมานะครับ15อะไร15 1 เป็น 15 นี่คือค่า n นะครับได้ 241 ยังไม่เยอะพอนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึงฮะ เอา 15 ไปหารอันนี้เปลี่ยนเป็นเลขอะไรครับเลข 9 บ้างนะครับเป็น 3915 นะครับ15อะไร15 15 2 ก็ 30 เหมือนเดิมนะครับนะฮะลบกันเหลือเศษ 9 11 15 อะไรอีก 15 น่าจะเป็น 6 แล้วกันนะฮะ15 6 6 6 5 30ทด3นะครับ6 1 6 7 8 9 9 10พอดีนะครับ ลบกันเหลือเศษ 1 ก็เป็น 5 ไป15อะไร15 1 เป็น 15 ลบกันเหลือเศษ 0 พอดีพอดีนะครับ อ่ะแสดงว่านะครับตัวที่มากที่สุดน่าจะเป็นอะไรครับน่าจะเป็น261นั่นเองนะครับถ้าแทนค่าที่ไม่ใช่เลข 3 ไม่ใช่เลข 6 ไม่ใช่เลข 9 มันจะหาร 15 ไม่ลงตัวนะฮะงั้นสรุปข้อนี้ตอบ n เท่ากับ มากที่สุดก็คือ261นั่นเองโอเค